สวัสดีครับ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 4 แล้วนะครับ EP นี้จะพูดถึงการใส่ transition นะครับ แล้วก็การใส่ตัวหนังสือใน DaVinci Resolve นะครับ วิธีการทำยังไงเรามาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเราเปิดหน้าโปรแกรม DaVinci Resolve ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็สร้างโปรเจกต์นะครับ ไปที่ New Project นะครับ ใส่ชื่อ ผมใส่ชื่อเป็นวิดีโอ1นะครับ Create ขึ้นมานะครับ พอถึงหน้าตานี้นะครับ ครั้งที่แล้วนะครับ เราพูดถึงการใช้งานเบื้องต้นไปแล้วเนาะนะครับ ใน วันนี้เราก็จะมาเจาะลึกในรายละเอียดนะครับ ผมก็จะเริ่ม import media file เข้ามาโดยการคลิกขวานะครับ แล้วก็ import นะครับ media ที่เป็นไฟล์ ผมเตรียมไฟล์วิดีโอไว้นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ที่ไปถ่ายไว้ เมื่อคืนนี้เองนะครับ รอดาวน์โหลดมาสักพักหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาเลือกไฟล์นะครับดับเบิลคลิกนะครับ เราลองไล่อยู่ซิ ครับ โอเค สมมุติว่าเราจะเอา ถึงตรงไหนนะครับ เราก็ดูตรงนี้ นะครับ เราต้องการไฟล์ถึงตรงไหนนะครับ เราก็เลือกได้เลย นะครับ ในส่วนนี้ก็ นะครับก็จับไฟล์ลากลงมาได้เลยนะครับ นี่คือในส่วนของ การใช้งานส่วนที่1นะครับ ในส่วนที่2ขอโทษครับ ส่วนที่2ส่วนที่1อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนที่1เรา import ไฟล์เข้ามานะครับ แล้วก็ play ดู ส่วนที่2สามารถ กำหนดได้นะครับ ว่าเราจะเอา ส่วนตรงข้างหน้าเท่าไหร่ ข้างหลังเท่าไหร่นะครับ แต่ ถ้าเราอยากจะดึงไฟล์ทั้งหมดออกมาเราไปส่วนที่3ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถดึงไฟล์ทั้งหมดลงมาก่อนก็ได้นะครับ ลากมาเลยนะครับปุ๊บ วันนี้เราจะทำ ไฟล์เพลงนะครับ ใส่ transition แล้วก็ใส่ตัวหนังสือนะครับ ซึ่งในส่วนของ เสียงนะครับ ผมจะไม่ใช้นะครับ ผมจะขอลบเสียงออกให้หมดก่อนนะครับ โดยการ ต้องแยกตรงนี้ออกนะครับ กดลิงก์ตรงนี้ออกก่อนนะครับ ไม่นั้นมันจะไปรวมกันหมดเลยนะครับ กดลิงก์ออกก่อนเนาะ นะครับ เราก็เลือกเฉพาะเสียงนะครับ ที่เราไม่อยากได้ delete ทิ้งไปนะครับ เดี๋ยวมาดูภาพเราก่อน โอเคนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ผมจะตัด ให้มันกระชับที่สุดนะครับ โดยการคลิกที่ ตรงใบมีดนะครับ ตัดได้เลยนะครับ ตัดปุ๊บเราเลื่อนอันนี้ไปเราจะเห็นนะครับว่า มันถึงตรงไหนนะครับ กดตรงนี้นะครับ กด delete นะครับ delete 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 นะครับ แล้วก็ กดคลิกให้มันสีทึบๆแล้วก็กด delete ทิ้งได้เลยนะครับ ทีมาดูตรงนี้ก่อนนะครับปึ๊บอยากให้ไฟเริ่มขึ้นตรงนี้นะครับผมก็จะตัด หรือถ้าใครอยากจะใช้คีย์ลัดในแป้นคีย์บอร์ดนะครับกดตัว B ก็ได้นะครับ ตัว B ก็จะเป็น คีย์ แล้วก็ถ้ากดตัว A ปุ๊บมันก็จะหายไปนะครับเห็นใบมีดไหมครับกดตัว B นะครับมันจะกลายเป็นใบมีดนะครับกดตัว A เอาละครับก็มาลบต่อนะครับปึ๊บ ก็กด ขยับคลิปเข้ามาได้เลยนะครับ ปึ๊บตรงนี้เนาะ ฟึบ ตัดนะครับกดตัว B ตัดกดตัว A นะครับแล้วก็ delete เลื่อนคลิปเข้ามานะครับ ฟึบตรงนี้กด B ตัด ตัว A นะกดเลื่อนคลิปเข้ามา
Usually I don't post.
ดูซิย่อขยายนะครับ ฟืบจุดหมดตรงไหนนะตรงนี้ กดตัว B อึ๊บ แล้วก็ A นะครับ delete DaVinci Resolve จะเป็นโปรแกรมที่นะครับ ตัดต่อได้แบบรวดเร็วนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่คือการตัดต่อเนาะ ทีนี้มาดูนะครับในส่วนที่เราจะต้อง ใส่ transition นะครับหรือว่าใส่ เอฟเฟกต์นะครับแล้วก็ ใส่ตัวหนังสือนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ transition กันก่อนนะครับ เราขยายก่อนนะครับ DaVinci Resolve นะครับก็จะมี transition ให้เราเลือกอยู่นะครับมาตรงที่วิดีโอ transition นะครับตรงนี้นะครับ ให้เลือกพอสมควรนะครับอยากจะให้มันเบลอนะครับ fade in fade out เข้ามานะครับ หรือ อยากจะให้มันเป็นแบบไหนเราต้องคลิกตรงนี้ดูได้นะครับ นี่ หรือจะเป็นแบบฟึบเข้ามาอย่างนี้นะครับ เลือกได้หลายแบบนะครับซึ่ง ตัวที่เป็นเวอร์ชันเต็มกับเวอร์ชัน ฟรีนะครับค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกันนะครับ ลองใส่ดูซิ ก่อนอื่นเลยผมจะ fade in ก่อนนะครับใน track แรก fade in คือเอาเมาส์ไปวางไว้ที่ ตรงข้างหน้าคลิปนะครับมันจะมีจุดอยู่2จุดเห็นไหมครับ fade in คือการ ค่อยๆให้ภาพมัน เปิดขึ้นมาจากความมืดนะครับ fade in อย่างนี้นะครับในส่วนนี้เราจะใส่ transition กันระหว่างคลิปเชื่อมคลิปนะครับ ผมลากอันนี้มา โอเคไหนดูสิ มันก็จะประมาณนี้นะครับแต่ถ้าใครอยากให้ transition มันใหญ่ขึ้นหรือว่าอยากให้มันนานขึ้นเราก็สามารถลากเพิ่มได้นะครับ นี่นะครับ ให้มัน fade in fade out กันเข้ามานะครับ ในกรณีที่ จะเจอปัญหาตรงที่ว่าเวลาเราใส่ transition ไม่ได้อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะลากมาใส่ยังไงก็ใส่ไม่ได้ เนื่องจากเกิดปัญหาเพราะว่า คลิปนี้นะครับยังไม่ได้มีการตัดหัวตัดท้ายนะครับ ไม่มีการตัดหัวตัดท้ายหมายความว่าเราเอาคลิปมาวางเลยนะครับ เรายังไม่มีการคัดหัวท้ายออกนะครับ ถ้าเราคัดหัวท้ายออกแบบนี้นะครับ ตัด นะครับ ตัด ตรงหัวท้ายกับคนละคลิปออกมานะครับ แล้วก็ลากใส่กัน แล้วก็ เอา transition มาใส่ เห็นไหมครับ มันจะใส่ได้ แต่ถ้าเราไม่ได้แบบตัดหัวท้ายใส่ครับ มันจะใส่ไม่ได้เห็นไหมตรงนี้ใส่ไม่ได้นะครับ ตรงนี้แสดงว่ามันตัดมาแล้วนะครับ เลยใส่ได้ ท้ายคลิปตรงนี้ยังไม่ได้ตัดใส่ไม่ได้นะครับ เราต้องมาตัดข้างหลังออกก่อน นะครับ อย่างนี้ก็ลากมาใส่เห็นไหมครับ ปุ๊บ มันก็จะใส่ได้ ดูซิ โอเค อีก2ที่นะครับ ลากมาใส่ได้เลย โอเค อ่ะไหนดูซิใส่แล้ว ลองเพย์ดูสิครับ โอเค จับ ลากเพลงมาใส่ได้เลยครับ เพลงก็เหมือน คลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมสอนไปแล้วว่าเรา สามารถที่จะดาวน์โหลดคลิปเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมก็มีคลิปที่ดาวน์โหลดทิ้งไว้อยู่แล้วนะ อยากได้คลิปนี้มาลากมาใส่ได้เลยนะครับ ฟึบ ฟึบแล้วก็ขยายนิดนึงนะครับ ท้ายคลิปนะครับ กดตัว B เหมือนกันเลยครับ ฟึบ กดตัว A delete ทิ้งนะครับ แล้วก็ fade out ข้างล่างเข้ามานะครับ คลิปก็จะ fade out เราไปดูข้างหลังนะครับ
Baby, give me one reason to stay.
คลิปรู้สึกจะดังเกินไปเราสามารถ ลดระดับลงมาได้นะครับ ฟึบ volume track ตรงนี้นะครับ ลดความดัง ลงมาได้นะครับ โอ้ สัก10พอ ไม่ดังมากนะครับ โอเค อ่ะทีนี้นะครับมาดูการใส่ตัวหนังสือบ้างนะครับ ซื้ออยู่ที่ ตัวนี้นะครับ Text นะครับ Text ในส่วนนี้จะมี คำว่า text อยู่นะครับ แล้วก็เรามาเลือกนะครับ ลองใช้เมาส์ลากๆดูนะครับว่า ตัวไหนเหมาะกับคลิปวิดีโอของเราบ้างนะครับ ดูซิอย่างนี้เหมาะไหม สมมติว่า เราจะเอานี้มาใส่ยกตัวอย่างนะครับ ปุ๊บ เราลอง เปลี่ยนนะครับ คลิกตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนนะครับชื่องานชื่อว่าอะไรเอ่ย V I J I G R แล้วก็ ล้อตรงนี้ได้เลยนะครับ ภาษาไทยได้ไหมนะครับ ถ้าจะทำภาษาไทยด้วยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนสิ โอเค เราสามารถให้ คลิปนะครับค่อยๆขึ้นมา แล้วก็ค่อยๆหายไปได้นะครับค่อยๆขึ้นมาเลย พิษณุโลกนะครับเพิ่มคำว่าพิษณุโลกเข้าไปอีกนิดหนึ่งได้ไหม ฟึบ เราจะใส่เป็นคลิปซ้อนคลิปข้างบนได้เลยนะครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็นพิษณุโลกเปลี่ยนภาษาไทยนะครับ พิษ ณุ โลกอย่างนี้นะครับทีนี้พอเราใส่อย่างนี้ครับฟอนต์มันจะมองไม่เห็นภาษาไทยเราต้องมาเลือกฟอนต์ตรงนี้ก่อนนะครับให้มันเป็นภาษาไทยนะครับ ลองดูก่อนนะว่า ฟอนต์ภาษาไทยอยู่ตรงไหนนะครับสังเกตหน้าจอนะครับเวลาเราเลื่อน หาตัวอักษรนะครับหน้าจอมันแสดงผล เลยนะครับว่าเรา ปุ๊บพิษณุโลกตรงนี้ได้ไหม สระอุหายเปล่า พิษณุโลก ดูสิ ได้แล้วนะครับ ทีนี้เราจะสามารถเลื่อนคลิปยังไง ได้บ้างนะครับ ดูตรง setting ตรงนี้ครับ ตรงนี้ไม่ได้ มีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่เราจะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ขยายก่อนนะครับ ไซส์เอาไซส์แบบไหนขยายเท่ากันไหม ฟึบsetting ตรงนี้หรือเปล่าไม่ใช่ ถ้าอยากจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงมีวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือให้เรามาคลิกตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้ แล้วก็เลื่อนจับลากมาได้เลยครับ ว่าอันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับขอลบอันนี้ออกก่อนเนาะ นะครับลองหาอันอื่นก่อน ปึ๊บ อันนี้โอเคเลื่อนมาใส่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บ พิมพ์คำว่าพิษณุโลกเหมือนเดิม เหมือนเดิมครับ หา เมื่อกี้เห็นตัวหนังสือโอเค ตัวไทยดี คลิกเหมือนเดิมลากลงมานะครับพิษณุโลก เอาใส่ข้างบนดีไหม ไซส์ใหญ่กว่าเดิมได้ไหมครับ เล่าขานตำนานเมืองพิษณุโลกอ่ะเอานี้ก่อน เล่าขาน ตำนาน เล่าขานตำนานเมืองพิษณุโลก โอเค ปึ๊บ ตรงนี้เอาขึ้นอีกนิดหนึ่งได้ไหมครับ ตรงนี้เนาะขึ้นมาสูงนิดหนึ่งแล้วก็ เวลาเราจะเลื่อนคลิปตรงไหนนะเราต้อง คลิกแท็กตรงนั้นก่อนนะครับ พิษณุโลกมาตรงนี้ไหม โอเคเราสามารถเลือกเป็นยังไงได้บ้างนะครับไม่ได้ตรงนี้ เปลี่ยนสีได้ไหมไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับสีขาวน่าจะเข้ากันแล้ว กดออกได้เลยครับเรามาเพย์ดูนะครับ ปึ๊บขอลากยาวนิดหนึ่งให้มันเหมือนกันนะครับ ปึ๊บ โอเคนะครับได้แล้ว พิษณุโลกขึ้นไวกว่าเดิมนิดนึงนะครับโอเค อ่ะ โอเคครับเราสามารถ Copy นะครับไอตัวคลิป ที่เป็นตัวหนังสือเราไปไว้ท้ายก็ได้นะครับในการลากแล้วก็กด Control ค้างไว้นะครับแล้วก็จับลากเห็นไหมครับมันก็จะมี2คลิปลากออกมาเลยตรงท้ายคลิปนะครับ
I'ma walk out that door, baby. Give me one reason to stay.
ตรงนี้ขยับนิดนึงนะครับขยับนิดนึงคลิกตรงนี้นะครับลากลงมาหน่อย ปึ๊บ จับลากลงมานิดนึงนะครับจะให้ภาพมันอยู่ตรงกลางนะครับ โอเคกดออกนะครับ อีกรอบนึง
Give me one reason to stay.
โอเค ลากเสียงให้มันนิดนึงให้มันจบตรง เพลง นะครับ
Reason to stay, or I'm on my way. Oh, baby, tell me.
โอเค สวยงามครับ นี่เป็นการ ใส่ transition แล้วก็ใส่ตัวหนังสือนะครับ หรือว่าฟอนต์ต่างๆนะครับ การใส่ text เนาะ EP นี้ก็จะเป็นการ ใส่ transition แล้วก็ effect ต่างๆนะครับ แล้วก็ใส่ text เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกคลิปต่อไปครับ วันนี้สวัสดีครับ